สวัสดีครับ คลิปหาสินค้าไอเดียนะครับ ขายกำทำกำไรบน ebay Amazon กลับมาอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ทำงานอยู่บ้านกันใช่ไหมก็ฝากดูคลิปช่องผมหน่อยนะฮะเพื่อนๆนะคลิปนี้จัดทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยครับอ่ะช่วงนี้นะฮะหลายๆคนอยู่บ้านกัน เกิดอาการเบื่อ โอ้โหนี่ user คนนี้นะครับ เอาหมากรุกมาขาย และที่ผมต้องเอามา present เพราะอะไรครับ ดูครับ ขายในราคา หนึ่งพัน บาท โอ้โหไม่ใช่ถูกๆนะฮะ และไม่พอครับ เจ็ดโซใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพิ่งลงครับ เขาเพิ่งลงเขาทำ keyword ดีมาก มีคนซื้อถึง เจ็ด โซ สาม view per hour ในยี่ในหนึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งชั่วโมงมีคนเข้ามา สาม คน แล้วขายได้ถึง เจ็ด คน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครอยากขายออกเร็วเลยนะฮะ หาหมากรุกไฮโซมาดูผมว่าดูดีนะ แล้วขาย หนึ่งพัน บาท โอ้โห นี่ uncensor ให้เลยนะครับ เฮ้ย โอ้ไม่ใช่นี่หว่า นี่มัน เจ็ดพัน โซแล้วเหรอ อ๋อ นี่ขายมานานแล้ว ลืมดู เออว่ะ เพราะว่าเจ็ดโซ เออ ใช่ใช่ผมมาดูหน้าโซ คุณดูผมกดเข้ามาในโซ ยี่ห้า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 ยี่สี่ยี่สี่ยี่สี่อุ้ย ออกวันละหกเจ็ดออเดอร์ เอ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่เพิ่งโพสต์โพสต์มานานแล้ว ขอโทษด้วย แม่ช่วงนี้หาข้อมูลเร็วรีบมาทำคลิปอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ มันก็ยังขายเจ็ดโซใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะรออะไรล่ะครับ อยากขายออกได้ไหม นี่ผมให้เลยเป็นหนึ่งในสินค้านะครับ ที่อยู่ใน สองร้อย ชิ้นขึ้น ถ้าเพื่อนๆทำ eBay แล้วอยากมียอดขายหลักแสนนะครับ อย่างน้อยคุณต้องมีสินค้าลงร้านประมาณสัก สองร้อย รายการ และเป็นสินค้าที่เคยขายได้เป็นสินค้าที่มี keyword ที่ลูกค้าค้นหา ถ้าคุณตั้งใจอย่างนี้ รับรองเลยครับ ยอดขายบน eBay เรือนแสนไม่ใช่เรื่องยาก อย่างเมื่อคืน เมื่อคืนเลยมีคุณก๊อฟน่ะ สมาชิกเล่าให้ฟังแล้วกัน แต่ถ้าใครดูคลิปย้อนนี่ผมผมให้เห็นสดเลย คุณก๊อฟทักมา เรียนกับผมไปประมาณปีกว่าๆ สองปี แกก็ขายไปเรื่อยๆ แกก็ไม่ได้ซีเรียสมาก แกมีเงินเดือนประจำ เป็นมีงานประจำ ได้เป็น top rated seller เฉยเลย แต่แกก็บอกสิ่งสำคัญที่แกยังทำอยู่ตลอดก็คือหาของลงอย่างน้อยวันละชิ้น เชื่อผมครับ อยากมีรายได้ ยอดขายเป็น top rated seller ยอดขายดีๆ บน eBay หลายหมื่นหรือเป็นหลักแสน ตั้งเป้าไว้ครับ ลงวันละชิ้นไม่ได้ยากมากมายเลยครับเพื่อนๆ ตั้งใจไป และอนาคตเกินหนึ่งปี คุณจะมีรายได้หลายหมื่นหรือเป็นแสนบน eBay นะครับ ตั้งใจฮะ ตั้งใจ ยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจอย่างนี้เรายังต้องอยู่กับโควิดอีกเป็นปีครับอ่าข่าวดีนะครับ ไปรษณีย์ไม่หยุดนะฮะ สามารถส่งไปต่างประเทศได้ตามปกติครับผมอ่ะ oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยแล้วมีหลักสูตร สอนเพื่อนๆนะฮะผ่าน Skype ก็ได้นะฮะประเทศกรุงเทพยังยังเดินทางได้ก็มาได้นะฮะขับรถมาได้นะมาเรียนตัวตัวได้ผ่าน Skype ได้ แล้วก็เรียน YouTube ก็มีนะฮะโปรโมชั่นต่างๆ ที่นี่เน้นใส่เครื่องมือทำให้คุณเจอสินค้าขายได้ขายดีบน ebay ได้ง่ายๆ บอกเลยว่าเครื่องมือตัวนี้จะทำให้คุณตาสว่างมากขึ้น และยังมีแชร์สินค้าไอเดียให้คุณทุกวันเป็นไอเดียอย่างเช่นคลิปนี้นะครับ ดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บไซต์ นะ สดผ่อนมีหมดนะฮะอ่าก็ฝากด้วยนะฮะ กดเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้หากคุณสนใจเรียน ebay Amazon กับเรานะฮะ จะคุยกันใน ไลน์ พิมพ์เองก็ได้นะฮะ ไปที่ ไลน์ เพิ่มเพื่อนพิมพ์ at oatonline นะฮะ หรือจะโทรมาก็เบอร์ ศูนย์ แปด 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 หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับ เรามี YouTube นะฮะ เจอกันทุกวันนะฮะ คลิปเราออกตลอด ยังไงฝากติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วย นี่เราก็มีกระดิ่งเหมือนกันนะ แล้วก็เรามี Facebook Fanpage นะครับ เรามี Twitter แล้วก็มี Instagram ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ